เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก
ข้าพเจ้าพิจารณาลักษณะของพระราชโอรสแล้วขอทำนายว่า ในภายภาคหน้าถ้าอยู่ครองราชสมบัติจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปราบปรามได้ชัยชนะไปทุกทิศ แต่ถ้าออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จะเป็นศาสดาเอกผู้แนะนำสั่งสอนสัตว์โลกโดยไม่มีศาสดาอื่นใดยิ่งใหญ่ไปกว่าแล้ว เราไม่ปรารถนาจะเป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เราไม่ปรารถนาทรัพย์สมบัติหรือความสุขสบาย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ ไม่อาจทำให้ผู้ครอบครองพ้นทุกข์ และไม่อาจทำให้เรา ช่วยเหลือทุกคนที่เรารัก และอาณาประชาราษฎร์ของเราให้พ้นทุกข์จากการแก่การเจ็บการตายไปได้ กิเลสเอ๋ยเจ้าสร้างเรามาเป็นเวลาช้านานแล้ว บัดนี้เราได้พบและทำลายเจ้าหมดสิ้นแล้ว การพัวพันด้วยความสุขในกาม การทรมานตนให้ลำบากทุกข์ยาก เป็นสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรทำ ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ ทางดำเนินสายกลางคือมรรคมีองค์แปดเป็นไปเพื่อพระนิพพาน อริยสัจ คือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ควรกำหนดรู้ สมุทัย คือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ ควรละ นิโรธ คือความดับทุกข์ ควรทำให้แจ้ง และมรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ควรทำให้เกิดขึ้น สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ตั้งอยู่เป็นธรรมดา และดับไปเป็นธรรมดา ทุกข์เท่านั้นที่เกิด ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ไม่ใช่สตรี ไม่ใช่บุรุษ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลาย ย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิด
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้จะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องพุทธประวัติกันครับ ซึ่งเราได้เรียนรู้เรื่องราวพุทธประวัติกันไปแล้วตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่1และชั้นประถมศึกษาปีที่2ที่เป็นเรื่องของการประสูติของพระพุทธเจ้า การเกิดสมาธิขั้นปฐมญาณ จนเมื่อพระองค์อภิเษกสมรส ได้พบกับเทวทูตสี่จนเป็นเหตุให้ออกผนวด ตรัสรู้ และปรินิพพาน สำหรับพุทธประวัติที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ จะเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมจากที่เราได้เรียนกันมาแล้วในชั้นประถมศึกษาปีที่1และประถมศึกษาปีที่2ครับ ซึ่งการที่เราได้ศึกษาพุทธประวัติเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะจะทำให้น้องๆเข้าใจประวัติความเป็นมาของพระพุทธศาสนาอันนำไปสู่การปฏิบัติตามคำสอนอย่างมั่นคงนั่นเอง ส่วนเนื้อหาพุทธประวัติที่เราจะเรียนรู้จะมีเรื่องราวอย่างไรนั้น เราไปติดตามกันเลย
น้องๆ คะ พุทธประวัติที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เป็นเรื่องราวในช่วงที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญเพียรจนถึงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานค่ะ
หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะเติบโตขึ้นเมื่อสู่วัยรุ่นก็ได้ทรงแต่งงานกับพระนางยโสธราหรือพิมพา และมีพระโอรสหนึ่งองค์นามว่าราหุล แต่ต่อมาพระองค์ก็เกิดความเบื่อหน่ายกับเรื่องราวทางโลก และได้พบกับเทวทูตสี่ซึ่งก็คือคนเจ็บ คนแก่ คนตาย และนักบวช จึงเสด็จออกผนวชหรือที่เราเรียกว่าออกบวชเพื่อหาทางพ้นจากความทุกข์ต่างๆที่พระองค์ทรงประสบและพบเห็น
หลังจากที่พระองค์ออกบวชแล้วก็ได้ไปศึกษาในสำนักดาบสต่างๆ เช่น อาราระดาบส และอุทกดาบส แต่ก็คิดว่าไม่ใช่หนทางที่จะทำให้พ้นทุกข์ พระองค์จึงเปลี่ยนไปบำเพ็ญทุกขกิริยา ซึ่งเป็นการทรมานร่างกาย โดยการกัดฟัน กลั้นลมหายใจ และอดอาหาร ซึ่งในระหว่างที่ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่นั้นก็ได้มีนักบวช5รูป คือปัญจวัคคีย์มาคอยปรนนิบัติรับใช้ เนื่องจากเลื่อมใสศรัทธาในความเสียสละและความอดทนในการทรมานตนเองของพระองค์ แต่พระองค์ก็คิดว่าวิธีนี้ก็ไม่ใช่วิธีที่จะทำให้พ้นทุกข์ จึงหยุดทรมานตนเอง ทรงกลับมาเสวยพระกยาหารตามปกติ ทำให้ปัญจวัคคีย์คิดว่าพระองค์ทรงท้อถอยจึงขาดความศรัทธาในพระองค์และออกไปอยู่ที่อื่น แต่ก็เป็นสิ่งดีที่ทำให้พระองค์บำเพ็ญเพียรทางจิตโดยการนั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบได้อย่างสงบมากยิ่งขึ้น แต่ว่าน้องๆ คะ ก่อนที่พระองค์จะไปสู่หนทางที่ทำให้ตรัสรู้นั้น ก็เกิดเหตุการณ์ที่สำคัญขึ้นค่ะ เมื่อนางสุชาดาได้นำข้าวมธุปายาสพร้อมถาดทองไปถวายพระองค์ณใต้ต้นไทรถือได้ว่าพระกรายาหารที่นางสุชาดาเป็นอาหารมื้อสุดท้ายก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้ค่ะ เย็นวันนั้นมีชายคนหนึ่งชื่อโสธิยะ มีอาชีพเป็นคนเลี้ยงแพะได้นำหญ้าคามาถวาย พระองค์ทรงรับเพื่อนำมาปูที่นั่งใต้ต้นโพทรงตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าหากยังไม่สามารถตรัสรู้ได้ก็จะไม่ลุกจากที่นั่งไป ขณะที่พระองค์ทรงนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรอยู่นั้นก็ได้ผจญกับมาร คือการผจญมารซึ่งเปรียบเสมือนกับกิเลสภายในใจของพระองค์ คือราคะ โทสะ โมหะ ซึ่งเป็นเครื่องขัดขวางไม่ให้พระองค์บรรลุธรรม พระองค์ทรงเอาชนะพญามารด้วยความเพียร ความดี และบารมีที่พระองค์ทรงสั่งสมมาค่ะ น้องๆ คะ ราคะ โทสะ โมหะ หมายถึงกิเลส อันได้แก่ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ที่มีอยู่ภายในใจ พระองค์ทรงเอาชนะสิ่งเหล่านี้ได้ ด้วยการเห็นความจริงว่า สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้น ทำให้พระองค์ได้ตรัสรู้ธรรมที่เรียกว่าอริยสัจสี่ได้แก่ ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุทัย คือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธ คือการดับทุกข์ มรรค คือข้อปฏิบัติในการดับทุกข์ ตรัสรู้โดยพระองค์เองเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ ปัจจุบันเรียกพุทธคยา มีพระชนมายุ 35 พรรษาค่ะ เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วก็ได้ออกเดินทางไปเผยแผ่คำสอนให้กับผู้ที่เคยรับใช้พระองค์มาก่อนนั้น ก็คือปัญจวัคคีย์ทรงแสดงปฐมเทศนา คือการแสดงธรรมครั้งแรกให้กับปัญจวัคคีย์ทรงแสดงธรรมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8 ที่ว่าด้วยเรื่องของการเดินทางสายกลาง ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ได้เข้าใจธรรมะแจ่มแจ้งในคำสอน จนบรรลุธรรมขั้นโสดาบันและได้ขอบวช ถือได้ว่าเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาเลยนะคะ ส่วนนักบวชอีก4คนคือวัปปะ ภัททิยะ มหานามะและอัสสชิ ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมและขอบวชในลำดับต่อมา
ต่อมาก็ได้มีพระสาวกที่บรรลุเป็นพระอรหันต์เพิ่มขึ้นเป็นจำนวน60องค์ พระองค์จึงให้พระสาวกเหล่านี้ออกไปประกาศพระศาสนา ส่วนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จไปโปรดตามที่ต่างๆจนเกิดมีพระสาวกเพิ่มขึ้นอีกและได้สาวกเบื้องขวาคือพระสารีบุตรสาวกเบื้องซ้ายคือพระโมคคัลลานะ พระองค์จึงยึดเอาเมืองราชคฤห์แคว้นมคธเป็นที่ตั้งของศาสนา พระเจ้าพิมพิสารที่เป็นเจ้าครองเมืองมคธในขณะนั้นจึงสร้างวัดแรกในพระพุทธศาสนาถวายให้ ตั้งแต่ที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ได้ทรงเผยแผ่และประกาศศาสนา สั่งสอนให้คนทำดีปฏิบัติตามหลักธรรมเพื่อให้พ้นจากความทุกข์ตามที่ต่างๆ เป็นเวลากว่า 45 ปี จนกระทั่งพระองค์มีอายุได้80พรรษาก็ทรงละสังขารเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่เมืองกุสินาราแคว้นมัลละ ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ตรงกันทั้งวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนั่นเองครับซึ่งแม้พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานไปนานแล้วนะครับแต่พระพุทธศาสนาและหลักธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ยังคงปฏิบัติกันมาจนถึงปัจจุบันอีกทั้งพระพุทธศาสนายังเป็นศาสนาหนึ่งที่มีผู้นับถืออย่างมากเลยครับ
น้องๆ คะ เรามาทำกิจกรรมนี้กันค่ะ ให้น้องๆ เรียงลำดับการเกิดเหตุการณ์ในพุทธประวัติต่อไปนี้ให้ถูกต้อง โดยนำเมาส์ลากตัวเลขวางเรียงลำดับตามภาพเหตุการณ์ค่ะ ข้อ 1 ภาพปรินิพพาน ข้อ 2 ภาพการบำเพ็ญทุกรกิริยา ข้อ 3 ภาพตรัสรู้ ข้อ 4 ภาพถวายข้าวมธุปายาส ข้อ 5 ภาพผจญมาร
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับกิจกรรมที่ได้ทำและพุทธประวัติของพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้น้องๆเห็นถึงเพราะความมุ่งมั่นวิริยะอุตสาหะของพระองค์ในการหาหนทางพ้นทุกข์และเผยแผ่ศาสนาที่ทำให้ทุกวันนี้เรามีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาหนึ่งที่มีความสำคัญต่อโลกน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
หลังจากที่เราได้ศึกษาพุทธประวัติของพระพุทธเจ้ากันแล้ว อยากให้น้องๆทำกิจกรรมนี้กันอีกสักหนึ่งกิจกรรมนะคะ โดยให้ตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องค่ะ ข้อ 1 ใครเป็นผู้ถวายข้าวมธุปายาสให้แก่พระพุทธเจ้า นางสุชาดา
2. ข้อใดคือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นครั้งแรก ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ข้อ 3 อริยสัจ 4 ประกอบด้วยอะไรบ้าง ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค
ข้อ 4 ใครคือผู้ที่เกิดดวงตาเห็นธรรมและได้บวชเป็นพระสงฆ์องค์แรกในศาสนา โกณฑัญญะ
ข้อ 5 พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานหลังจากเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นเวลากี่ปี 45 เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อ 1 ใครเป็นผู้ถวายข้าวมธุปายาสแก่พระพุทธเจ้า คำตอบที่ถูกต้องก็คือนางสุชาดาค่ะ ซึ่งการถวายข้าวมธุปายาสให้แก่พระองค์นั้น ถือว่าเป็นอาหารมื้อสุดท้ายก่อนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
ข้อ 2 ข้อใดคือหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเป็นครั้งแรก คำตอบที่ถูกต้องคือ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่กล่าวถึงการเดินทางสายกลางที่โปรดแสดงให้แก่ปัญจวัคคีย์เป็นครั้งแรกในการแสดงธรรมของพระองค์ครับ ข้อ 3 อริยสัจ 4 ประกอบด้วยอะไรบ้าง คำตอบที่ถูกต้องคือ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรคที่เป็นธรรมที่พระองค์ตรัสรู้ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ข้อ 4 ใครคือผู้ที่เกิดดวงตาเห็นธรรมและได้บวชเป็นพระสงฆ์องค์แรกในศาสนา คำตอบที่ถูกต้องคือ โกณฑัญญะที่ได้ฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงคือ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจนเกิดดวงตาเห็นธรรมและได้บวชเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา
ข้อ 5 พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานหลังจากเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นเวลากี่ปี คำตอบที่ถูกต้องก็คือ 45 ปีค่ะ
วันนี้ได้พาน้องๆไปศึกษาเรื่องราวของพุทธประวัติกันไปมากมายเลยนะครับ น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนกันมาแล้วด้วยนะครับ เพราะการที่เรารู้ประวัติความเป็นมาของศาสนา จะทำให้เราเข้าใจและรู้คุณค่าได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ